สวัสดีครับ ผมเซเลบภีมนะครับ วันนี้ผมก็มาทำเป็น meta ใน patch patch นี้ก็คือ patch สิบห้าจุดสี่ เนาะ ซึ่งคุณอาจจะไม่คุ้นเคยเท่าไหร่ เพราะว่าเห็นหน้าจอตรงนี้อาจจะเป็นหน้าจอที่ปกติแล้วจะเป็นพี่ภู พี่ดอนอะไรอย่างนั้นที่จะทำพวกโพยขึ้นมา บอกว่า patch นี้เป็นยังไง แต่อันนี้คือสถานการณ์จำเป็นผมต้องมาพูดเรื่องการสรุป meta เพราะว่ามันค่อนข้างจะมี comp ที่เยอะมาก ถ้าคุณได้เห็นอย่างในเพจพี่ภูเองจะมี comp ที่อัปเดตมาเยอะมาก เพราะว่า ที เอฟ ที เองหนึ่งหนึ่งคือที่ใน ที เอฟ ที เองเนี่ยก็มี comp ที่ขึ้นมาเติบโตเยอะมากอย่างเช่นหนึ่ง Aatrox เพราะว่าพวก power up ใหม่ๆเนี่ยมันมี meta ใน comp พวกนั้นเยอะมาก ถ้าเรายกตัวอย่างนะมี Aatrox มี Lux มี Rell ที่เป็นเกี่ยว power up ไปหมดเลยนะ คือผมพูดง่ายๆก็คือ power up ที่มันมาใหม่ๆเนี่ยทำให้ comp หลายๆ comp เนี่ยมันขึ้นมาเป็น meta เยอะมาก แล้วรวมถึง comp ที่โดน nerf โดน buff มานิดนึง แล้ว buff ตรงนั้นอะใหญ่มากก็คืออย่าง Malzahar อย่างเงี้ยที่ทำให้ comp ที่ตอนแรกเก่งอยู่แล้วเราเคยเห็นว่าอ่ะผมเลื่อนลงมาก่อนนะ comp อย่าง Darius มัสอย่างเงี้ยครับตัว Darius เองเนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งอยู่แล้ว พอ Malzahar มันเก่งขึ้น ในการ buff ของตัวหกเวทมันเนี่ย การความเก่งของตัวละคร Darius คู่กับตัวของ Malzahar มันเวอร์มาก ใน ที เอฟ ที มันเวอร์มาก แต่ใน จี เอส ผมยังตอบไม่ค่อยได้ ใช้คำนี้นั่นยังตอบไม่ค่อยได้ว่าจะเก่งขนาดไหน เพราะว่ายังไม่มีคำตอบยังไม่เห็นว่าคนเล่นเยอะเพียงพอที่จะตอบได้ว่า Darius กับตัวละครอย่าง Malzahar เนี่ยการควบคู่กันมันจะเก่งกันแค่ไหน เพราะว่าผมไม่เคย work เลย ผมไปเล่นมาแล้วในใน จี เอส นี่แหละ แต่ว่าเออผมไม่ติด เพราะงั้นผมก็เลยไม่รู้ว่ามันเก่งแค่ไหน แต่ว่าความจริงก็คือถ้ามันใกล้เคียงกับ ที เอฟ ที ถ้าใน ที เอฟ ที เขาบอกว่า Darius กับตัวละคร Malzahar เนี่ยเป็น reroll ที่ดีที่สุดเนาะ ก็อาจจะเป็นจุดๆนั้นได้ แต่ว่าพื้นฐานเราจะเห็นว่าใน จี เอส เนี่ยก็มี meta ที่คล้ายเดิมและไม่คล้ายๆเดิม ผมทำสรุปง่ายๆก่อนก็คือตัวของ meta จริงๆก่อน อันนี้คืออธิบายง่าย เดี๋ยวมี comp ไหนที่ ให้ดู comp เดี๋ยวผมจะกลับไป ตัวเพจของ Golden Receipt เอง ซึ่งเดี๋ยวพูดก่อน ผมเป็นทีมงานพี่พี่พี่ดอสกับพี่ภูนะ เพราะการที่ผมใช้เว็บก็ค่อนข้างจะมีความ ใกล้เกี่ยวข้องนิดนึงละกัน เพราะฉะนั้นผมไม่ซีเรียสมาก ไม่รู้เขาซีเรียสหรือเปล่า แต่ผมก็พยายามที่จะใช้งานเนาะ เพราะผมก็ไม่ว่างที่จะทำทุกอย่างให้มันเสร็จเร็วๆ แล้วอยากทำงานให้มันเสร็จค่อนข้างไวเนาะ ก็อธิบายตามนั้นละกัน เดี๋ยวดูที่ comp ก่อน จริงๆ แล้วพื้นฐานเนี่ย comp ตรงนี้เนี่ย จริงๆ ผมตั้งใจจะจัดมาให้ GSOT GSOT คือทัวร์ในการแข่งของ Golden ซึ่งจริงๆ แล้วถ้าพูดตรงๆ ผู้เล่นหลายๆ คนก็สนใจเยอะมาก เพราะว่ามันเป็นทัวร์ที่ใหญ่ที่สุดนะ ถ้าเราพูดถึง การแข่งในทั้ง ที เอฟ ที จี เอส เนี่ย รวมกันแหละ แข่งใหญ่ที่สุดคือ GSOT ซึ่งทำให้ตอนนี้ทุกคนสนใจมากๆ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณอยากได้ลองเล่นใน meta ในหลายๆอย่างที่คนเขามาเข้ามาสนใจกันเยอะๆ และมีการได้รับสิทธิประโยชน์เยอะมากเนี่ย เพราะพื้นฐานก็แนะนำใครที่ยังเล่นอยู่ก็ขอให้เล่นให้ถึงขีดเพื่อไปเล่นไปเรื่อย เพราะตอนนี้มันมารอบที่สองแล้วเนาะกับ GSOT ก็เป็นทัวร์ที่จริงๆทุกคนรอรอเยอะครับ คนรอเยอะมาก แล้วก็แจกของเยอะมาก เราเลยเพิ่งทำโปรโมทกาชาไปเองเพิ่งพูดตรงๆก็คือสุดยอดจริงๆ กับการแข่ง GSOT ไม่รู้จะเกิดไปถึงไหน แต่พื้นฐานแล้วก็คือจะอธิบายแล้วกันว่า comp พวกนี้เก่งยังไง เราจะพูดถึง GSOT เนาะ เพราะหลักๆจะเป็น จี เอส มากกว่า แต่จริงๆผมพูดถึง meta ตอนนี้ก่อน meta ตอนนี้จริงๆพื้นฐานแล้วผมมองว่ามันเป็น meta ที่ค่อนข้างจะ balance คือ comp ไม่มี comp ไหนเวอร์เลยผมใช้คำนี้เลย comp ที่ผมเอามาเป็น S เนี่ยก็ไม่เวอร์ครับ ใช้คำตอบตรงๆเลยคือทุก comp อย่างเงี้ย S A B แทบจะเท่ากันเป๊ะๆเลยใช้คำนี้เลย ผมไม่รู้สึกว่ามันห่างกันเวอร์ขนาดนั้นเลย มันขึ้นอยู่การคิดและการเล่นเท่านั้นเลย เพราะฉะนั้นผมจะไม่มีคำตอบเยอะมากกับ meta ปัจจุบันตรงๆเลย มีบาง comp ที่ผมไม่ได้ใส่มั้งเช่นพวก Lux เงี้ยเพราะผมไม่รู้ ผมใช้คำตอบจริงๆคือผมไม่รู้ ผมไม่เคยเล่นจริงๆจังๆแล้วก็ไม่เคยเห็นคนเล่นจริงๆจังๆเหมือนกัน อย่าง Malzahar เองก็เป็นเคสนั้นแต่ผมมั่นใจว่าเป็น A อ่า เราไล่กันเป็นทีละ comp เนาะ comp แรกคือ comp Crystal Gambit Crystal Gambit เรารู้อยู่แล้วมันโกง แล้วล่าสุดที่มันเข้ามามันมัน buff มาเพราะว่ามัน buff ขั้นสามมา และ item ที่ผมเคยพูดในคลิปสั้นเนี่ยก็คือตัวของ Kraken เนี่ยผมคิดว่ามันเป็น nerf แต่ความจริงคือมันเหมือนกึ่งกึ่ง buff เพราะว่า Kraken มันใช้งานได้ง่ายขึ้นแล้วกัน คือถ้าใน จี เอส อาจจะส่งผลที่ไม่เก่งเท่าใน ที เอฟ ที แต่ก็พื้นฐานก็ใกล้ๆกันคือใน ที เอฟ ที มันจะไม่ถึง Max Cap Damage Infinite อยู่แล้ว เพราะว่าไม่รู้เหมือนกัน แต่ใน จี เอส มันเร็วมากนะ จี เอส มันติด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 แล้ว Kraken มันติดทุกอย่างมันแบบไปไกลมากแอดอย่างเงี้ยยิงแบบบ้ามาก แต่ว่าใน จี เอส มันค่อนข้างจะเป็นแบบนั้น แต่ ที เอฟ ที ไม่เหมือนกัน Performance มันไม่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 เท่ากันแล้วกัน Kraken มันเลยเหมือน drop ลงมานิดนึงใน จี เอส นะ แต่ใน ที เอฟ ที มันพุ่งสูงมาก ตอนนี้มันเป็นของแสงที่โกงที่สุดต้นๆแล้วกันกับตัวของอ่า Kraken Fury เนาะ เพราะงั้นผมก็สงสัยเหมือนกันหลายๆอย่าง แต่ก็ตามนั้นแล้วกัน comp ที่มันฉีกขึ้นมาที่สุดก็คือตัวของ Xayah นั่นแหละ เพราะหลายๆ comp มัน drop ลงด้วย comp Xayah มันกินขาดมาก ตั้งแต่ที่หนึ่งคืออ่าตัวผลไม้เองเนี่ย ผลไม้ของ Rakan เนี่ยถูกปรับให้เป็น fan service เนี่ยกลายเป็น primary ของตัวของ Rakan ทำให้การออกตัวหน้า fan service เนี่ยเยอะขึ้นเยอะมาก item ที่ปรับมาเนี่ยไม่ค่อยส่งผลแย่กับ Xayah เท่าไหร่ เพราะงั้น Xayah ตัวนี้เก่งมาก จริงๆ patch ที่แล้วก็เก่งอยู่แล้ว เพราะงั้นพื้นฐานก็เหมือนอยู่จุดเดิม จริงๆจินเนี่ยก็คล้ายๆกัน จินนี่ก็คือจิน Protector ครับ เป็น sniper Protector ปกติ ก็ก็เก่งเหมือนเดิม item ที่ผมพูดไปว่าจริงๆโดน nerf ไปเยอะมากเนาะเราเรารู้กันอยู่แล้วฟิตโบเนี่ยจาก S tier อยู่ประมาณลงมาอยู่ประมาณ B อย่างเงี้ย แต่มันอยู่กับจินมันก็ยังโกงเหมือนเดิม อะไรหลายอย่างที่ยังอยู่กับจินก็ยังโกงเหมือนเดิม มันแทบไม่ได้ปรับเลยจริงๆครับ พื้นฐานแล้วมอมอไฟโดน nerf บวกกับเคนตี้โดน nerf แทบไม่ส่งผลเลย พูดตรงๆเลยคือแทบไม่ส่งผลเลย ผมพูดตรงๆ buff nerf มันมันส่งผลน้อยมากนะ patch ล่าสุดทั้งที่เป็น patch ใหญ่มากนะ แต่ buff nerf แบบแต่ข้อดีของมันคือการเพิ่มตัว comp นี่แหละ อ่า ต่อไปคือ Kai'Sa ก็เหมือนเดิมครับ คุณเคยเล่น Kai'Sa แบบไหน Kai'Sa ก็เหมือนเหมือนเดิม ไม่มีอะไรแตกต่างเลย คือถ้าเล่น Kai'Sa คุณต้องไปหวังสองตัวเนาะก็คือตัวของแรมมัสไม่ก็แก๊งสี่ Mentor ปกติก็ไม่มีอะไรแตกต่างจากเดิม ถ้าคุณเล่นจากต้นเกมมาได้คุณก็ชนะเกม ถ้าคุณเล่นจากต้นเกมไม่ได้ก็ กลางๆ หวังว่าจะชนะได้ หวังว่าจะพอเล่นได้อะไรแบบนั้น ก็แล้วแต่ ต่อไปคือมาซาฮามาซาฮาก็เรียบเรียบง่ายครับสำหรับผมก็คือมันเป็น comp ที่จริง ๆ แล้วโดนปรับ mana มาส่งผลเยอะมาก เพราะว่ามันได้ run mana เยอะขึ้น การลงเผา การลดตัวละครลงด้วยการใช้ดาเลียสเนี่ยมันเก่งขึ้นเยอะมาก คุณจะเล่นในเวอร์ชันที่เป็นดาเลียสก็ได้ หรือเป็นเวอร์ชันที่มีตัวของ Star Guardian ก็ได้เนาะ ไม่ว่าเคสไหนก็เก่ง เพราะ Star Guardian โดนเปลี่ยนมาจากการที่เป็นยิ่งเยอะยิ่งเก่ง ตอนนี้มันกลายเป็นว่ายิ่งเยอะยิ่งกลางๆ การมีตัวละครน้อยๆมันเก่งมากๆตอนนี้ เพราะว่าพื้นฐาน Star Guardian ปรับมาให้มาสฮาเล่นคู่ได้ด้วยเนาะ ทั้ง Star Guardian แล้วก็ตัวของ Heavyweight ก็เหมาะมาก Kayle เรารู้อยู่แล้ว อยู่มานานไอ้นิว Kayle Reroll เนี่ยไอ้ไอ้ Kayle หกเนี่ย แล้วล่าสุดก็โดน buff มาอีกมั้ง คือเวทมัน <laughs> มันไม่มีวันแล้วมั้งเพราะตัวของ Zac Hero ครับ Zac Hero ก็โกง คือพื้นฐานแล้วไอ้แก๊งเวทเนี่ยมันไม่โดน nerf เลยมันแบบมันมีแต่ buff มีแต่ buff มีแต่ buff มันก็ต้องโตขึ้นเป็นธรรมดา อันนี้พูดตรงๆไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้น ต่อไปคือลูเซียนลูเซียนผมเห็นว่ามีคนหลายๆคนที่เอามาเล่นเยอะขึ้น ใน จี เอส เองก็มีเนาะ เพราะว่า key หนึ่งถ้าเป็นตัวของอาลูเซียนเองเนี่ย ข้อหนึ่งที่สำคัญมากเลยคือตัวละครของเจ็ด Mech โดน buff มา เพราะงั้นการเล่นลูเซียนคู่กับเซนน่าเนาะในในผลไม้ใหม่เนาะลูเซียนเซนน่าสามดาว แล้วขึ้นไปถึงเจ็ด Mech ได้โอกาสชนะเยอะมาก ถ้าคุณเคยเห็นอย่างคลิปพี่โฟแมนที่ล่าสุดออกมาที่เป็นเจ็ด Mech ตบ อ่า Crystal Gambit เจ็ดสองคนอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าคนสองคนอ่ะ ผมเห็นว่ามันมีสองตัวที่เป็นแอดอะแต่แบบมันตบแบบหืม ต้องยอมรับจริงๆว่าตอนเนี้ย comp อย่างเงี้ยผมเพิ่งไม่เห็นในแข่งล่าสุดเหมือนกันก็มี comp ที่เป็นตัวของลูเซียนไอ ผลไม้นั้นอ่ะ มันเก่งจริงๆครับ ผมพูดตรงๆว่าผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเก่งขนาดไหน แต่มันเก่งจริง ๆ ก็ไม่ผมคิดว่า จี เอ็ม ก็ยังเก่งเนาะแต่ว่าอ่ามันจะต้องใช้ผลไม้เขาเรียกว่าอะไร Socialize คุณต้องลองฝึกดู Socialize จะถูก บันทึกสี่ครั้งก็พยายามที่ผมเห็นมาคือเขาจะเป็นบอร์ดอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีรูปให้ไหมคือถ้ามีตัว Socialize ใช่ไหมเขาจะยืนตรงนี้ ตรงหน้าตรงหน้าซ้ายตรงขวาแล้วก็ลงมาตรงฝั่งหนึ่งพอคุณจะเปลี่ยนฝั่งก็คือเปลี่ยนเป็นฝั่งขวา ซ้ายขวาขวาอะไรอย่างเงี้ยนี่คือ Socialize เนาะ อันนี้ ย่อง่ายๆแล้วกันสำหรับคุณ ถ้าสมมติว่าคุณคิดไม่ออกเนาะเพราะผลผลไม้ปกติมันจะเป็นเอทอกคู่กับตัวของอ่าลูเซียนเนาะเพราะว่าจะใช้พลังของ Socialize อาจจะมีบาง comp บางครั้งที่คุณไม่ใช้ก็ได้ แต่พื้นฐาน Socialize เป็นของที่ดีมากกับพวก Mentor พวก comp อย่างเจ็ด Mech ก็เก่ง ต่อไปคือวีโก้วีโก้ผมไม่เคยเล่นเลย ผมพูดตรงๆนะ ผมเคยเล่น ใน comp เจ็ด หก Duelist แต่ผมไม่เคยเล่นในเวอร์ชันหลาย ๆ เวอร์ชันผมก็พูดได้ง่าย ๆ ว่าผมรู้สึกว่ามันเก่ง ผมเคยเห็นพี่ภูเล่นเยอะ แต่ผมพูดตรงๆผมไม่ได้เล่นเองเยอะขนาดนั้น ผมเลยตอบคำถามนี้ยาก ใน ที เอฟ ที ก็ถือว่าเก่ง เพราะงั้นผมก็จะให้ตรงตรงนี้มันเก่งจริง ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันทั้ง Colossal ผมเคยเห็นแล้ว ทั้งเวอร์ชันของอ่าหก Duelist ก็เก่ง รวมไปถึงเวอร์ชันที่เป็นตัวของแปดไอ้พวกอันนั้นก็โอเคมากความพื้นฐานก็แนะนำยังอยู่ยังอยู่ในจุดจุดเดิมว่าน่าสนใจ ต่อไปคือ Varus Varus ความหมายของผมก็คือพวก comp Fast Nine เพราะมันเยอะมากครับผมพูดตรงๆเลยพวกแก๊ง Varus เนี่ย comp เยอะมาก อันให้เลื่อนไปเลยหนึ่ง comp ก็คือ comp สี่ สี่ สาม สี่ สี่ สาม คือ comp ที่เป็นสี่เวทสี่ Sniper สาม Star Guardian เพราะว่า Star Guardian มันรับมาใช่ไหมเก่ง อีก comp หนึ่งก็คือ comp ที่เป็นอ่า Star Guardian Sniper เนี่ยมีเป็นสี่เปลี่ยนกันเป็นสี่สี่ Star Guardian สาม Sniper สองไปไปไปเพิ่มบัมมาแทน คือเคสไหนไปเติมกันนะ Sniper มันเยอะมาก ถ้าในอย่างในเว็บเยอะมากอะมี Fast Nine Fast Nine คือ perfect เนาะบอร์ดเวลเก้าผมเล่นมาแล้วยังเก่งอยู่ ไม่ได้อ่อนมันไม่ได้อ่อนมากเลยอย่างนั้น แล้วก็มีอีกอ่าห้า Sniper ก็ยังเล่นได้คือพื้นฐานแล้ว Varus เนี่ยมัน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 วุ่นวายมากแต่ถ้าผมแนะนำเนาะ Varus จริงๆ ผมแนะนำเป็นบอร์ดนี้บอร์ด Star Guardian ผมคิดว่าเป็นบอร์ดที่ผมแนะนำที่สุดเนาะบอร์ด Star Guardian Sniper น่าจะเป็นบอร์ดที่ผมแนะนำที่สุดเพราะเล่นง่ายที่สุด แล้วก็ไม่โดน contest เยอะเกินไป เล่น Fast แปดได้ง่ายดี แล้วก็มี purpose ที่ค่อนข้างชัดเจน อีกสายหนึ่งที่ผมแนะนำก็คือตัวของ สี่ สี่ สาม แต่ สี่ สี่ สาม จะต้องใช้เงินพอสมควรเพราะต้องไปหา Zyra ด้วย แล้วก็อีกเวอร์ชันนึงก็คือเวอร์ชัน Fast เก้า แต่ Fast เก้าเนี่ยข้อเสียก็คือเงินกับของต้องเยอะมาก ถ้าไม่ใช่ก็ยาก <coughs> อันนี้จบไปกับ Varus ไม่มีอะไรพูดเยอะ เหมือนจะ drop ลงมา แต่ก็ไม่ขนาดนั้นเนาะ แค่ drop มาจาก S tier แต่ก็คือยังก็ยังอยู่แก๊งบนอยู่ดีเนาะ กับ Varus หนีไม่ได้ Ryze จริงๆ ผมเคยคิดว่าจริงๆ แล้วในทีใน จี เอส ไม่มีใครสนใจเรื่องเรื่องเวทเนาะ เพราะว่า Ryze มันไม่ค่อยจะเก่งเหมือนใน ที เอฟ ที ที เอฟ ที เนี่ยคนเล่น Ryze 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 แต่ใน จี เอส มันมันก็มีเล่นแต่มันไม่ได้แบบชนะเกมเงี้ย มันจะแพ้ reroll บ้าง ตั้งแต่ patch ที่แล้วแล้วที่ผมเห็นว่ามันก็ไม่ได้เก่งเวอร์ขนาดนั้น แต่ว่า Ryze เนี่ยก็เป็นบอร์ดหนึ่งที่นิยมครับ ผมยังเห็นทุกๆวันเนาะ มันชนะบ้างไม่ชนะบ้างแหละ แต่ว่ามันก็พอคุย มันน่าจะอยู่ในบอร์ดของ Senna Mentor เนาะ แต่ว่าพื้นฐานแล้วอาจจะไม่ low หรืออาจจะ low แล้วแต่ comp นี้เป็น comp ที่นิยมอยู่เนาะ อาจจะไม่ขั้น B แต่ว่าก็ไม่ได้กึ่งกึ่งว่าเป็นขั้น A ขนาดนั้น แต่ก็ยังเก่ง ผมพูดตรงๆ Ryze ก็ยังเป็น comp จริงที่เล่นได้ ถ้าคุณมีของเวทมา และคิดไม่ออกจะเล่น comp อะไรก็จะมีแค่ Malzahar กับไอ้นี่แหละ ไม่ก็ Lux ก็มีแค่พวกนี้ เพราะงั้นพื้นฐาน comp เวทมันมีน้อยพอสมควร ก็มีไม่กี่ comp หรอกครับ พูดตรงๆ มี Kayle บ้าง มีเลยมี Lucian อ๋อแต่ก็มี Lucian เพิ่มมา ก็ค่อนข้างเยอะอยู่ แต่ก็เลือกๆกันเอาละกัน ต่อไปคือ comp กาเลนถึงจะโดน nerf มามันก็ไม่แตกต่างเลยผมเพิ่งผ่านมาเนาะถ้าคุณได้เห็นคลิปล่าสุดของผมเนี่ยก็คือผมก็เจอห้องกาเลนเนี่ยแหละ ก็ยังเก่งเหมือนเดิมมันมัน drop ลงก็จริงแต่มันไม่ได้แบบ drop ลงแบบอื้อหือขนาดนั้นก็ drop เฉยๆ คู่คู่เดิมครับคุณไปเล่น win out ที่สุดที่ก็คือเคทลินเจสทำไม่ได้สามดาวก็ดีขึ้นเยอะแค่นั้นปกติมาก อาจจะลงมามองที่ condition มากขึ้นครับ condition ที่เป็นของคือไม่ว่าจะเป็น augment เกี่ยวกับ adaptive เนาะหรือเป็น augment ของของแสงของ artifact เนี่ยจริงๆก็ยังสำคัญอยู่กับตัวของกาเลนไม่ได้แปลว่ามันก็เล่นได้ทุกเกมถ้าคุณมีกาเลนเยอะแล้วกันก็ปกติดี แต่ก็จะมี comp หนึ่งที่คนเล่นกันเยอะขึ้นเนาะก็คือเลวที่เป็น Starry Night ซึ่งก็เก่งทั้งคู่แต่ Starry Night จะมีข้อเสียหนึ่งคือถ้าคุณต้องหาคุณต้องหาทั้ง Starry Night กับ Lazy Chaos ปัญหาของมันก็คืออ่ามันค่อนข้างรีบทั้งคู่สำคัญกับ comp ทั้งคู่เพราะกันพื้นฐานผมเลยพูดยากว่า comp อย่างสอง comp นี้มันจะเบียดกันหรือเปล่าแต่ผมไม่ค่อยมีคนเล่นเนาะไม่ค่อยเห็นคนเล่นตัวของเรียวเท่าไหร่ต่อไปคือแอดแอดก็มี comp เดียวหก Duelist จริงๆหก Duelist ก็เหมือนจะ drop หรือไม่ drop ไม่รู้เหมือนกัน พื้นฐานแล้วมันยังอยู่ในจุดๆเดิมแต่ผมเห็นคนเล่นน้อยลงเนาะมันก็เก่งแต่มันไม่ได้โกงเหมือนเมื่อก่อนแล้วแค่นั้นเองต่อไปคือตัวของจิงจิงก็จะมี flex board อย่างเช่นที่ผมพูดไปคือตัวของไซเปอร์เนาะแก๊ง sniper คู่กับตัววารัสหรือจะไปเล่นตัวของซาเกเดียนก็ยังเล่นได้เนาะซาเกเดียนก็ไม่ได้เป็น comp ที่อ่อนอะไรอยู่แล้ว ผมมักจะมองว่ามันเป็น comp หนึ่งที่ go to มากๆจาก comp ซาย่าถ้าคุณมีคอนเทสซาย่าเนี่ยคุณสามารถคู่จากซาย่ามาตัวของจิงง่ายมากต่อไปก็คือไซฮีโร่เนาะใส่ไซฮีโร่มาจริงๆอาจจะเป็น S แต่ว่าช่างมันเถอะผมไม่รู้ก็จริงๆมันจะมีนิโกะกับแซกนี่แหละที่มันมันมันเก่งๆก็แล้วแต่ว่าได้อะไรมาแล้วกันต่อไปคือโซไฟเตอร์โซไฟเตอร์เนี่ยมัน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 ไม่เห็นคนเล่นแล้วกันผมผมพูดตรงๆใน ที เอฟ ที คนเล่นเยอะมากแต่ใน จี เอส ผมแทบไม่เห็นคนเล่นตัวของไอสมิล่าเลยผมเลยตอบไม่ได้ว่ามันเก่งแค่ไหนผมเลยเอาให้วิตรง B แต่ถ้าใน G ใน ที เอฟ ที มันจะเป็น A ต้นๆเหมือนกันมันออกมาบ่อยมากมากๆ <laughs> ต่อไปก็คืออ่าเร็วผมพูดไปแล้ว มันเก่งมากถ้าคุณติดเพราะว่าพลังของ Starry Night มันสูงมากๆมันเก่งมากมันตบต้นเกมยับแบบยับจู้ยี่อ่ะข้อเสียเดียวคือมันมัน cap มันต่ำครับมันเป็น comp cap ต่ำ comp ที่เหลือที่ผมพูดอย่างเงี้ยหลายๆ comp ก็เป็น comp cap ต่ำเนาะเพราะมันผมก็จะรู้สึกว่ามันแบบ มันชนะยากผมเล่นมาแล้วก็รู้สึกว่าชนะยากต่อไปคือ comp อย่าง The Crew The Crew เนี่ยก็อย่างที่พูดว่ามอไฟแทบไม่แตกต่างจากเดิมเลย The Crew ก็ยังต้อง work อยู่แต่แค่เวอร์ชันจีนมันเก่งกว่าเยอะแค่นั้นเองต่อไปคือคาตาลีน่าคาตาลีน่าเหมือนเดิม มันเปลี่ยนมามันมีอ่าผลไม้ที่ให้ตัวของอ่า mentor ให้ซึ่งทำให้วิธีเล่นของคาตาลีน่ามันดีขึ้นแล้วมันก็เก่งขึ้นจริงแต่ก็แบบมันก็ไม่ได้เป็น comp ชนะเกมเหมือนเดิมมันเป็น comp แบบ cap เพราะว่าราคามันถูกด้วยก็ปกติมากต่อไปคือลักลักนี่พูดตรงๆจริงอาจจะอยู่ A แต่ผมก็ไม่ได้เล่นมากพอที่จะบอกว่ามันเก่งแค่ไหนแต่ก็เป็น comp ที่แนะนำเนาะใน การแข่งหรืออะไรหลายอย่าง ก็มองไว้ถ้ามันออกมาก็เล่นๆได้ แค่นั้นเองวันนี้ ก็จะจริงๆก็ล้อไปกับตัวของคอนเทนต์ตรงนี้ด้วยเนาะที่จะมีอาริด้วยของสตาร์การเดียนก็ยังเก่งอยู่รวมถึงดาเรียสและมัดหรือดาเรียสที่ผมพูดไปก็เก่งทั้งหมดเนาะ แล้วแต่ว่าคุณจะไปเลือกอะไรเพื่อเล่นเจ็ดเบงก็เป็น choice หนึ่งที่ดีมากๆของมากๆก็ยังแนะนำเหมือนเดิมสวัสดีครับขอโทษทีวันนี้ผมมีกิจธุระที่ทำให้ผมไม่สามารถจะลงคลิปตามที่ผมต้องการได้แล้วประเด็นก็คือพอไม่ได้ลงตามเวลาเลยเกิดว่ามีคนก็คือท่านเดิมๆนั่นแหละพี่ภูพี่กวินเขาเอา comp ที่ค่อนข้างจะดูดีมากและเหมือนจะบอกว่าเป็น comp ต้นๆเหมือนกันใน จี เอส ซึ่งผมก็ก็ลกขึ้นมาแล้วว่าเออคลิปไม่มีก็เลยต้องทำเรื่องของยาโซ reroll เนาะซึ่งเป็นแรมมัดก็ตามนั้นเลยมันเพิ่งเข้ามาเพราะว่าหนึ่งคือผลไม้เนี่ย ไม่ไม่ซีเรียสมากสองคือขอแค่แบบทุเรียนมาหรือยาโซมาเนี่ยมันเล่นได้ดีมากอยู่แล้ว แล้ว key มันง่าย เป็นวิธีเล่นที่ง่ายมากแล้วหวังก็แค่ roll หาแรมมัดกับตัวของยาโซซึ่งไม่ยากเลยตามปกติเพราะยาโซเป็นตัวละครหนึ่งผมเคยพูดไปแล้วในเครดิตคือเป็นตัวละครที่ถูกถือน้อยที่สุดจะโดนถือมาอย่างนี้โดนถือแค่กรณีเดียวคือเล่นซาย่าครับกรณีเดียวที่คนเล่นซาย่าแล้วเขาถือตัวของยาโซแต่เขาไม่ถือสามดาวครับเขาถือแค่สองดาว เพราะงั้นพื้นฐานแล้วเนี่ยการเล่น comp อย่างยาโซเลมัสเนี่ยค่อนข้างเสถียรและดีมากๆไม่มีใครทำสามดาวนอกจากคนที่จะเล่นยาโซสามดาวอยู่แล้วแล้วการเล่นใน comp ที่มีความ flex สูงๆเงี้ยมันเก่งไม่พอมันยัง flex อีกแล้วประเด็นคือ stat ใน ที เอฟ ที ก็ดูดีแต่ stat น้อยมากใช้คำนี้คือน้อยมากน้อยน้อยมากๆซึ่งถ้าคุณไม่รู้เรื่องนี้ผมจะเคยพูดเรื่องนี้ไปกับหลายๆคนว่าจริงๆแล้วเนี่ย ที เอฟ ที เนี่ยจะมี meta คือเรียกง่าย comp ที่เล่นใน ที เอฟ ที ได้จะเล่นใน จี เอส ได้ เก่งไม่เก่งไม่รู้ แต่ comp ที่มาจาก จี เอส ที่คน ที เอฟ ที ไม่รู้มักจะเล่นได้ใน ที เอฟ ที และบางทีอาจจะเป็น meta อันนี้ผมพูดเรื่องเรื่องจริงก็คือหลายๆ comp ที่มาจาก จี เอส ก่อนเนี่ยมักจะเข้าไปใน ที เอฟ ที และเป็น meta เลยใช้คำนี้ว่าเป็น meta เลยหลายๆคนโปรหลายๆคนก็เอาข้อมูลจากจีนเข้ามาเหมือนกันเพราะว่า จี เอส อาจจะเร็วกว่าในบางมุม meta เสถียรกว่าได้ลองหลายอย่างมากกว่าแล้วมันเก่งจริงๆเซตนี้เป็นเซตหนึ่งที่ comp จาก จี เอส ไปทาง ที เอฟ ที เยอะมากไปกินใน ที เอฟ ที พวก Colossal เนี่ยก็ถูกกินมาจาก จี เอส อย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นพื้นฐานผมพูดคำนี้ก็คือก็คือว่า comp นี้ดูมีทรงว่าจะเป็น comp ที่ทั้งเก่งใน จี เอส และเก่งใน ที เอฟ ที แต่ไม่ชัวร์ใช้คำว่าไม่ชัวร์ได้แบบเต็มปากเพราะไม่รู้แต่ข้อหนึ่งคือ fix board น้อยมากบอร์ดดูดีมากและต้นเกมเล่นได้เยอะมากหนึ่งคือเล่นจาก bruiser แล้ว bruiser มันจะ bruiser ที่ผมหมายถึงคือพวกตัวละครตีใกล้ที่มีแบบประโยชน์มันจะมีพวกแก๊งแพงมีพวกดาเลียสง่ายสุดก็คือคุณได้ยาโซเลยแต่หลักๆที่ดีที่สุดคือคุณได้แรมมัดก่อนเนาะคุณจะได้ฟาร์มแรมมัดก่อนแล้วแรมมัดเนี่ยจริงๆมันสำคัญมากในการ up level เพราะพื้นฐานถ้าคุณได้แรมมัดมาเร็วเนี่ยโอกาสไปเล่น comp นี้จากของ เอ ดี มันเยอะมาก แล้วผมคิดว่ามันเก่งกว่าการไปเล่นไคสะปกติอยู่แล้วโอเคไคสะยังเก่งอยู่พื้นฐานคุณทุกคนก็รู้แต่บางทีไคสะมันจะมีปัญหาที่คุณเล่นตามแผนไม่ทัน คุณเล่นดาเลสเองคุณจะมี comp อย่างหลายๆ comp ที่ถูกตัดมากขึ้น เพราะฉะนั้นพื้นฐานตอนเนี้ยจริง ๆ แล้วยาโสดู stable ที่สุด ถ้าพูดถึงห้องที่ยิ่งเป็นห้องสูงเนี่ยยิ่ง stable สุดเลย เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีใครแย่งกันเองเนี่ย ค่อนข้างเป็นคอที่ดูดีมาก ถ้าคุณเล่น Rammus มาเร็ว แล้วของเนี่ยชัดเจนมากทำของ carry ให้ได้ก่อนคือของของยาโสเนาะนี่คือโคเดียวกับที่คุณจะได้เห็นในเพจของพี่ภูเนาะถ้าใครไม่ได้ติดตามดูก็ไปดูพี่ภูได้ ส่วนใหญ่เหมือนกันเป๊ะละกัน ใช้คำพูดนี้ ก็เว็บเดียวกันนะฮัลโหล <laughs> เจ้าของเดียวกัน ประมาณนั้นเพราะพื้นฐานเนี่ยของทุกอย่างชัดเจนมากของไม่ยากทำตัดเลือดได้เห็นไหมว่าทำตัดเลือดได้ทำตัดเกราะได้ จากทั้งสองฝั่ง เพราะฉะนั้นหลักๆสำคัญคือคุณทำของยาโสให้ได้ก่อนแล้วที่เหลือมันจะมาเอง แล้วก็เล่นได้ แล้วเก่ง ใช้คำนี้แล้วกัน stat ดูดีมากใน ที เอฟ ที แค่ stat น้อยมากเหมือนกัน เพราะว่าความรู้สึกของผมคือน่าจะไปได้ใน ที เอฟ ที ด้วย และน่าจะดูทรงดีเหมือนกัน แต่ต้องไปลองก่อนเนี่ยอันนี้พูดตรงยังไม่ได้ลองเหมือนกัน ก็นี่เป็น comp ที่ต้องเสริม เพราะว่าผมไม่ได้ลงไว้ เลยเป็น meta ที่จริงๆแล้วพื้นฐานค่อนข้างเสถียรนะเลยมี comp ที่ดีๆ สู้กันเยอะมาก ก็แนะนำว่าใครอยากจะเลือกไปเล่น จี โอ ที มี choice ให้เลือกเยอะมากเนาะอยากจะให้ลองคิดๆดูก่อนไปเล่น จะได้หาทางไปเล่นได้เยอะ มี comp reroll ค่อนข้างเยอะ ก็คิดได้เยอะขึ้น มี choice ในการเลือกของที่ดีขึ้นเนาะกุนซูก็เดี๋ยวบอกไปก่อนกุนซู ถ้าคุณจะเล่นกุนซูอ่ะอธิบายก่อน ถ้าคุณมีกุนซูคุณเล่น comp ในบ้างได้บ้างกุนซูกุนซูกุนซูอันนี้ได้ กุนซูอันนี้ได้ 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 กุนซู อันนี้พอเล่นได้อยู่ อันนี้กุนซู เนี่ยกุนซูได้ประมาณ สิบแปด ล้านตัว ดาบคีอีกร้อยอะครับผมพูดตรงๆดาบคีอีกร้อยดาบคีดาบคีโอ้คีจะเลือกละ คือพื้นฐานแล้ว comp ที่เป็นกุนซูคีอะไรอีกมานาเนี่ยก็มีพอสมควรเนาะโชจินก็จะเป็นพวก อันนี้ไปเล่นตัวของวารัสอ่า อันนี้ใช้ดีกว่ากุนซู อันนี้เอ่อไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยเก่ง อันนี้พอเล่นได้ อันนี้เป็นของใช้อยู่แล้ว อันนี้พอเล่นได้ อันนี้ใช้กับแคทลิน อันนี้ใช้กับวารัสใช้ในการเล่นเยอะขึ้นครับ ผมพูดตรงนี้แล้วกัน ก็แนะนำแค่นี้แล้วกันสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายบ๊ายบาย